ให้ K K Y K K K I love I อ้าวไม่ใช่ I love you เหรอ น้องตัวเล็กนิดเดียวใช่ครับนั่นเรียกแคะใช่ นั่นเรียกแคะครับ ระดับ VIP เลยอะแบบ VIP จ๋าเลยครับ ร้อนแบบร้อนเลยอะ ร้อนแบบร้อนมาก ครับพี่ปุ๊กกี้ ทุกคนปิดยอดให้ผมหน่อยครับ ผมตั้งเป้าไว้แล้วปิดยอดให้ผมหน่อย ดีลิงไม่เอาไปโอ้ยเหม็นครับลิงไม่เอาไปหรอก ไม่หาว ง่วงก็ไปนอนเด้ง ไม่ไหวก็นอน หาวอีกแล้วสองหาวนะเด้งถ้าสามหาวนี่ ทุกคนไม่ สองหาวแล้ว มาแล้ว โอ๊ยอย่า อย่า นี่สามหาวครับทุกคนหมูเด้งสามหาว จริงๆโต๊ดม่วง โอ้ยเปิดอีกแล้ว มีสักวันไหมที่ไม่เปิดเด้ง เด้งสามหาว คุณ เด้งมาจมแล้วก็กินเต่า ต้องกินเต่าเหรอ แม่ทาโรออนไปด้วย เหม็นดิ เหงื่อแตกทั้งวันเลยวันนี้ สำรวจอะไรเนี่ย ทุกคนเด้งเลียผม เด้งเลีย งงเลย โอ๊ยโอ๊ย อย่า ยังไม่ได้ทำอะไร เลียขนให้เหรอเด้ง โอ้โห เลียขนให้เหรอ น่าหักมีใครได้แคปไว้ป่ะครับ ตอนเด้งเลียผมมีใครได้แคปป่ะครับ น่ารักอะผมอยากได้เดี๋ยวผมไปตัดคลิปว่ะ เฮ้ยอยู่ดีกระทืบเท้า สตาร์ทรถไม่ติดอ่ะเด้งเด้งรถเป็นไรอ่ะ ทำไมไม่ใช้ไดเกียว ได้แคปไม่ทัน นี่โยกหัวโยกหัวเป็นไงโยกหัวโยกหัว โยกหัวโยกหัว อยากเห็นดูไม่ทันค่ะเดี๋ยวผมไป ตัดคลิปก่อนครับ โยกหัวโยกหัว ดูแบบระยะใกล้ วิ ทุกคนเคสเปิดน้ำลายเคสเปิดเหงื่อคนดังครับเปิดประมูล ที่ 500,000 ครับเปิดเหงื่อเซเลบสาวครับ กำลังครับโพผู้ช่วยขาหมูแก๊งเปิดมาที่1 ล้านนะครับ100 ล้านนะครับ100 ล้านครั้งที่1โห90 ล้าน30 ล้านปิดครับผมปิดคนเดียวครับผมปิดเพียงผู้เดียวครับไม่มีใครได้ครับ ปิดแล้วครับ เลิกประมูลครับ วันน่าจะขาไม่ค่อย ฮะ ทุกคนสมัครดาวเป็นผู้ติดตามได้นะครับ สมัครดาวเป็นผู้ติดตามได้นะครับทุกคนตาเปียว นี่ยืนทำอะไรเนี่ยยืนเห็นยืนมาพักใหญ่แล้วนะ นี่ยืนทำอะไรอ่ะเดี๋ยวสมัครเลยค่ะเขามีขอบคุณนะครับพี่แอนดี้ ไม่ใช่ใจอะไรกันเนี่ย โอ้ ใจหายหมดโจน่า เป็นไร เป็นไร ตกใจ ดูเด้ง งง เด้งขาวขึ้นนะเนี่ย นี่ใช้ขี้มาอะไรอ่ะทำไมขาวขึ้นน่ะ ฮะเด้ง ทำไมขาวขึ้นเนี่ย นี่ใช้ขี้มาอะไรอ่ะ ขาวทันตา ขาวทันตาเห็น โอ้โห นอนเลย นอนแล้วเด้งชอบเด้งชอบนอนเลย ชอบว่ะเด้ง โอ้โหดูนอนนี่นอนแล้วตัวใหญ่มากเลยอะ นอนเลยอะ ทำอะไรไม่ถูกอะเด้ง นอนเลยกัน ก่อนเลิกงาน นี่ ก้อนอะไรลูกนั่นน่ะสิ ชุบแป้งทอดแล้วทอด ชุบแป้งแล้วทอดได้นักเที่ยวหลงทางแล้ว ผมบอกทางถูกป่าวะเขาจะไปถูกไหม เฮ้ย แต่ไม่มีแมลงมาเกาะเลยอะเวลาทาอย่างเงี้ย ไม่มีแมลงเกาะเลยอะ ไม่มีแมลงเกาะเลยอะ แมลงไม่มีเกาะเลยอะ แมลงกลัวติดเนี่ย ผมว่างั้นเนี่ย มีคนสำรวจนักท่องเที่ยวไหมมีครับจะมียามนะครับ เขาจะมาตรวจทุกตอน6 โมงนะแต่นี้น่าจะยังไม่เข้ามาถึงเข้ามาแล้วอาจจะยังมาไม่ถึงครับ เอาไว้แบบนี้ก็ดีนะแต่6 โมงแล้วครับผมว่าอยากไว้อย่างเงี้ย แต่มัน6 โมงแล้วไง นักท่องเที่ยวหลงอยู่ในบ่อหมูเด้งถ้าหลงอยู่ในบ่อหมูเด้งก็แค่ก็ผมคนเดียวนะครับ ต้องโตดหลักเด้ง อาบน้ำหน้าเด้ง เด็กง่วงเลย ที่ล้มเมื่อวานอะ หายเร็วมาก พ่อโต๊ดพ่อเบนไปไหนพ่อเบนเลิกงานแล้วครับ ดมอะไรเด้ง ฟองติดปาก มีฟอง